สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักนะคะเพื่อนๆจ๋าพี่ใจก็จะมาสรุป4นอยของวันที่ 28 เนาะอาจจะลงให้ช้าบ้างนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเวลา มีงานมาก <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะเพื่อนจ๋าโอเคเราไปสรุปกันเลยเนาะ สำหรับ นอยเฉพาะกิจค่ะพี่น้องจ๋าผลที่ออก 04064 นะคะเพื่อนจ๋า ไปอยู่ในชุดรวมเลยค่ะพี่น้องจ๋า เนาะ40 แล้วก็ 64 นะคะเพื่อน พี่ใจบอกอยู่นะว่าชุดรวมก็ใช้ได้นะชุดเด่นรวมเนี่ย สามารถเลือก แต่อันนี้คือพี่ใจจะ ลงให้เฉพาะบางท่านอาจ จะไปเสี่ยงโชคเฉพาะเป็นรอบๆก็เลือกเอานะคะเพื่อนแต่ชุดรวมนี่สามารถที่จะ เลือกจับได้แล้วก็เปรียบเทียบกับแอดมินท่านอื่นเนาะ ต่อไปนอยพิเศษค่ะพี่น้องจ๋ารอบพิเศษผลที่ออก32399ค่ะพี่น้องจ๋า9มานะแต่วันนี้พี่ใจไม่ได้ลง เบิ้ลให้อ่ะวันนี้ลืมลงเบิ้ลให้พี่น้องเลยนะคะเพื่อนจ๋าขอโทษขออภัยเนาะแต่ถ้าใครชอบเบิ้ลนะคะก็น่าจะได้นะเพราะว่ามันมีเด่น9เนี่ยพี่ใจเขียนอยู่ว่าตัวจับคู่นะคะ เนาะสำหรับ2 3พี่ใจก็หลุดไปนะมีแต่6 3นะคะพี่น้องจ๋า ต่อไปรอบปกติค่ะนอยปกตินอยรัฐบาลนะคะหวยเวียดนาม ผลที่ออก20273นะคะพี่น้องจ๋า02พี่ใจก็ไม่มีนะคะมีแต่2อันนี้นะนี่พี่ใจก็เขียนแต่ตัวประกอบ2ไว้ถ้าใครชอบก็นะคะ02ไม่มีนะคะแต่ว่าจะได้ในวิ่งรูด3นะพี่น้องจ๋าวิ่งรูด3นะ73เนาะพี่ใจก็มีแต่ นี่73พี่น้องพี่ใจเขียนไว้อยู่นะถ้าเกิดว่าเนี่ยถ้าใครจะเอาจับตัวไหนชุดไหนก็จะจับเป็นคู่ไปเลยนะคะนั่นเนี่ยก็จะได้เป็นตัวนี้นะ73แต่ว่ามันเยอะพี่ใจเลยไม่ได้เขียนนะได้วิ่งรูดนะคะอันนี้ได้วิ่งรูดเนาะ เพราะว่าฝั่งนี้จะบอกว่าจะเน้นรูดนะคะเพื่อนจ๋า นะสำหรับตัวนี้หลุดไปนะวิ่งรูดนะคะ ต่อไปรอบ VIP ค่ะรอบ VIP ผลที่ออก67774ค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้วิ่งรูดไม่เข้าเลยนะคะเพื่อนจะได้แค่2นอยเนาะแต่ว่าจะไปได้อยู่ใน จะไปได้ในชุดรวมนะพี่น้องจ๋านี่7ก็มาเนี่ย7 74นี่นะคะพี่น้อง74พี่ใจก็วงมาให้อยู่เนาะ74แล้วก็77พี่ใจก็ไม่ได้ลงเป็นเบิ้ลให้นะวันนี้จริงๆพี่ใจต้องลงตรงนี้ทุกวันเลยแต่วันนี้ทำไมไม่ลงให้นะคะเพื่อนจ๋า ก็เข้าไปที่เลขเด่นเลขตัวแทนเนาะ7นะคะเพื่อนจ๋า โอเคเราก็ไปต่อกันของวันที่29กันเลยวันนี้มีเยอะด้วยนะ ทั้งลาวพัฒนาทั้ง 4 5 ลาวด้วยนะคะเพื่อนจ๋าวันนี้พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่0 1 2นะคะเพื่อนจ๋าวิ่งรูดได้ทุกรอบนะ อันนี้วิ่งรูดได้ทุกรอบนะคะเพื่อน0พี่ใจก็จับไว้ที่ วันนี้ไม่ลืมนะคะเลขเบิ้ลพี่ใจไม่ลืมลงให้นะ ติด55อีกชุดหนึ่งแล้วกันนะคะเพราะว่า5กับ2ของพี่ใจเขาจะเป็นตัวเดียวกัน นะคะ เพื่อนๆก็ลองพิจารณานะลองพิจารณาดูนะคะ พี่ใจก็จับคู่ไปให้นะคะเพื่อนๆจ๋า ตัวที่ไม่ได้ติ๊กให้ก็มีโอกาสที่จะมานะอันนี้คือมันอยู่ในล็อกของหวยลาวนะคะล็อกหวยลาวพี่ใจก็มาลงไว้ให้ทุกตัวนะคะแล้วก็จะ บางตัวก็จะไม่กี่ตัวที่เจาะให้นะคะแต่เพื่อนๆไม่ชอบที่พี่ใจเจาะให้ก็สามารถที่จะหยิบจับเอาในนี้เพื่อนๆจ๋าในนี้จับคู่ก็ได้หมดเลยนะตัวเด่นเอาไปจับคู่กันได้นะ เพราะว่าเขาสามารถที่จะกระโดดจับคู่กันได้ทุกรอบเลยนะคะพี่น้องจ๋า นะวันนี้น่าจะมีเบิ้ลพี่ใจว่ามีเบิ้ลแน่นอนเพราะว่ารู้สึกจะคำนวณมันจะออกมาซ้ำกัน นะคะพี่น้องจ๋า ก็ตามนี้นะคะเพื่อนจ๋าถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ใจยกด้วยนะคะฝั่งนี้พี่ใจก็จะเขียนทุกครั้งนะคะเน้นรูดนะคะอันนี้คือแล้วแต่ว่าใครจะชอบ เอาไปเสี่ยงรอบไหนนะคะก็สามารถเลือกเอาได้นะคะนี่เป็นตัวจับคู่บางทีเขาก็มานะพี่ใจพูดบางทีเขาก็จะมาด้วยกันพี่ใจเลยต้องเขียนไว้แบบนี้ตลอดนะคะเพื่อนอย่าว่ามันเยอะนะเป็นตัวประกอบ เลขตัวแทนอะเลขพี่น้องเลขฝาแฝดนะคะเพื่อนจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอกำลังใจนะคะพี่น้องจ๋าขอกำลังใจจากพี่น้องๆนะคะทางใกล้ทางไกลนะคะ เพื่อนจ๋าก็ เป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะถึงจะ มีคนดูไม่มากพี่ใจก็จะลงไปให้เรื่อยๆนะคะเพราะว่าบางที FC ที่เป็นFC กันอยู่ก็ คงจะเข้ามาดูนะคะเพื่อนจ๋า ก็ยินดีกับพี่น้องที่ ได้โชคได้ลาภไปประจำนะคะเพื่อนจ๋าก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะพี่น้องจ๋าให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ